ดอกไม้รอบพระเจดีย์สวยงามมากเลย นี่บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตก ก็มีสาธุชนบางส่วนก็มา เวียนพระทักษิณบูชาพระเจดีย์กัน นี่เลย ดูดอกไม้ บูชาพระเจดีย์สวยงาม เจดีย์ รัตนัตเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต รัตนัตเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต รัตนัตเยปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คือองค์พระ มหาธรรมกายเจดีย์ วัดพระธรรมกายแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะบูชา ด้วยการปฏิบัติบูชา ถวายเป็นพุทธบูชา ขอการสักการะบูชานี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ในการดำเนินชีวิต ในการประพฤติปฏิบัติธรรม และขอแผ่ส่วนบุญกุศลนี้ ถึงผู้ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย และญาติทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย คู่กรรมคู่เวรทั้งหลาย ตลอดทั้งผู้ให้อุปการะอุปถัมภ์ในการประพฤติปฏิบัติธรรม สรรพสัตว์ทั้งหลาย เปตชนทั้งหลาย ขอจงได้รับในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้แผ่กุศลอุทิศให้ จงมีความสุขให้พ้นจากความทุกข์ หนุนนำส่งเสริมซึ่งกันและกันจนถึงที่สุดแห่งธรรมคือพระนิพพานด้วยเทอญสาธุสาธุอนุโมทามิ กายเยนวาจายวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตุอเจยันตัง การันตเรสังวริตุงวะพุทเทกายเยนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอเจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเมกายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอเจยันตังการันตเรสังวริตุงวะสังเค